สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา แยก ต้นคุณนายตื่นสายคุณนายแหวนเพชรนะคะ แยกเพื่อมาใส่ในกระจาดนี้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้เด็ดมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตะกร้าของขวัญ ปีใหม่นะคะ อันนี้ก็หลายปีแล้วนะคะผุพังใช้มาหลายรอบนะคะ กับการปลูกต้นไม้ วันนี้ก็เลยจะ มาปลูกคุณนายตื่นสายเพื่อเป็น กระจาดของขวัญใหม่นะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็นต้น ยอดพันธุ์ที่บ้านไร่วังพยอมตัด ออกมานะคะ แล้วก็จะจิ้ม เราจะตัดให้สั้นๆกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้มีเยอะ ก็เลย ตัดเยอะๆ อันนี้ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกกิ่งพันธุ์นะคะ ว่าสีอะไรคือปลูกปนกันเลยนะคะ อันนี้ก็ ถ้าเราปัก ทีๆ ตัดยอดให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้นเขาเริ่มโทรมแล้วด้วย ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ มีกิ่งพันธุ์อยู่ก็รีบแยกได้เลยนะคะ ช่วงนี้ฝนเริ่ม เริ่มมาตก อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคืนที่บ้านไร่วังพยอมก็ฝนตก พอประมาณนะคะ ไม่มาก พายุก็ ยังพัดแต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ก็ยังพอพอลุ้น พอใจเต้นตึกตัก ในเวลาที่ลมพัดแรงๆนะคะ อันนี้ก็จะใส่ดินให้เยอะหน่อย ใน กระถางเก่าก็ ไม่ค่อยได้ ใส่ดินเยอะนะคะ ก็เริ่มโทรม โอ้โห มีเพี้ยด้วย มีหน้าล่ะ นี่ค่ะ เริ่มมีเพี้ยแป้งลงนะคะ นี่ค่ะ โห เยอะเลย นี่ค่ะ มีหน้าล่ะ เขาถึงได้ดอกเริ่มหดลงหดลงที่แท้เขามี เพลี้ยลงเยอะนี่เอง อันนี้ถ้าเราทำแปลงปลูกนะคะ แล้วก็ปลูกให้เป็น แถวยาวๆ จะปลูกเป็นแต่ละสีหรือว่าจะปลูกรวมกันก็สวยนะคะ เมื่อก่อนนี้ บ้านไร่วังพยอมจะปลูก ปลูกเลาะข้างถนนหลวงนะคะ ทั้งแถบเลยนะคะ เหนือไร่บ้านไร่วังพยอม ห่างไปกิโลหนึ่งแล้วก็ใต้บ้านกิโลหนึ่งนะคะ ข้างทางก็จะเป็นต้นคุณนายตื่นสาย ทั้งหมดเลยนะคะ สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าต้นบัวสวรรค์นะคะเป็นดอกสีชมพู และต่อมาตอนหลังก็จะมีคุณนายตื่นสายที่เป็นดอกชั้นเดียวนะคะเข้ามา ตอนนี้ก็มีเป็นต้น คุณนายตื่นสายที่มีหลายสีดอกชั้นเดียว แล้วก็ มีชื่อใหม่อีกว่าเป็นคุณนายแหวนเพชรคือเป็นพุ่มแบบนี้นะคะแบบดอกสีเหลืองนี้นะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นกลีบสีเดียว แล้วก็จะมีพุ่มกลางนะคะ ก็สวยแปลกตาตอนนี้ก็ การพัฒนาพืชพันธุ์ ไม้ก็ พัฒนาขึ้นเยอะนะคะมีสารพัดสีสารพัดอย่าง เมื่อก่อนนี้จะใช้ต้นคุณนายตื่นสาย แต่งหมู่บ้านจัดประกวดหมู่บ้านกันนะคะ นี่ค่ะดอกแบบนี้จะเรียกว่าคุณนายแหวนเพชรคือกลีบข้างนอกแล้วก็จะมีพุ่มตรงกลางนะคะ อันนี้ถ้าเราปลูกใส่กระจาดแบบนี้แล้วก็ จะเก็บไว้ในร่มสักสองสามวันรอให้เขาฟื้นตัวแล้วค่อย เอามาตั้งตากแดดก็ได้หรือจะตั้งตากแดดเลยก็ได้นะคะอันนี้ เพราะเขาเป็นไม้แดดอยู่แล้วนะคะ แต่ก็จะมีการเหี่ยวเฉา ไปหลายวันเหมือนกันเป็นอาทิตย์กว่าจะฟื้นตัว ตอนนี้เราก็ปักชำเสร็จแล้วนะคะก็ต้องรออีกประมาณสัก ยี่สิบวันนะคะ แล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะถ้าเขาแตกพุ่มมาสวยแล้วก็มีดอกนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ